สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงสุวตาพานแก้ว ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนวัดลือชัยลือชัยศึกษาคาร ตำบลกุดี อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกิ๊กนะคะ จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า unplug นะคะ การเขียนโปรแกรมโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถเขียนโปรแกรมได้โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไร ค่ะ เราพบกันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบง่าย โดยใช้กระบวนการของ unplug นะคะ หรือไม่ใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ นักเรียนต้องสามารถทำไมคะ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้โดยที่เราไม่ใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วมันจะทำได้หรอ นักเรียนอาจจะสงสัยคุณครูมันไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วเราจะเรียนวิทยาการคำนวณได้อย่างไรนะคะ การเรียนวิทยาการคำนวณนั้นหรือ coding ที่เรารู้จักนะคะ เป็นการเรียนที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะมีกระบวนการนะคะในการวางแผน การเขียนแบบโครงสร้าง หรือใช้สัญลักษณ์นะคะ แทนรูปแบบของการใช้โปรแกรมนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราเข้าไปในโปรแกรม เราก็ใช้ Scratch นะคะ ที่เรารู้จักเจ้าแมวตัวสีเหลืองๆที่มันวิ่งไปมาเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก่อนที่จะถึงกระบวนการของ Scratch นั้นนะคะ นักเรียนเราต้องรู้จัก Unplug เสียก่อน เพราะมันเป็นการเริ่มต้นในการวางแผนกระบวนการต่างๆนะคะ แนวคิดของ Unplug เนี่ยจะเป็นการที่ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจพื้นฐานของคอมพิวเตอร์นะคะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาใช้อย่างไร มีวิธีการทำอย่างไรถึงจะออกมาเป็นกระบวนการได้ หรือเราวางแผนในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะคะ การเรียง ลำดับของ coding อันไหนก่อนอันไหนหลังนะคะเราก็สามารถใช้กระบวนการของ unplug มาได้นั่นเองนะคะนักเรียนซึ่ง ปัญหาที่เกิด มันก็มีหลายแบบบางคนบอกว่าคุณครูหนูเรียนไม่ได้หรอกนะคะในเรื่องของการเขียนโปรแกรม coding มันต้องใช้คอมพิวเตอร์ นะคะผู้ปกครองก็ต้องไปหาซื้ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาให้ลูกจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเรา ใช้กระบวนการของเขามาในการดำเนินชีวิตของเรามากกว่านะคะเรามาดูกันค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะแนะนำกระบวนการหรือขั้นตอนนะคะการวางแผนต่างๆที่เราสามารถคิดอย่างเป็นระบบนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เราไปชมกันเลยว่าวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำอะไร อ่ะ Robot เรียงแก้วนะคะหรือ Unplug Programming นั่นเองนะคะที่เรารู้จักกันนะคะกิจกรรม Robot เรียงแก้วเนี่ยนะคะนักเรียนเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียน ได้รู้จักกระบวนการคิดการแก้ปัญหานะคะเป็นขั้นตอนหรือการคิดอย่างเป็นระบบในรูปแบบของคอมพิวเตอร์แต่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็นการคิดเชิงคำนวณนั่นเองนะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยใช้แก้วนะคะเป็นอุปกรณ์หลักนะคะเรามาดูกันว่าในการที่เราจะ เรียงแก้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้หรืออุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ ลำดับแรกเลยเมื่อเราพูดถึงการเรียงแก้วอุปกรณ์ชิ้นแรกคือแก้วนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะบอกคุณครูที่บ้านผมไม่มีแก้วกระป๋องก็ได้ค่ะนักเรียนคะนะคะอะไรก็ได้ที่นักเรียนสามารถตั้งได้แล้วมีจำนวนที่เพียงพอในการที่เราจะนำมาเรียงหรือคิดหรือทำอะไรก็ตามนะคะแต่ในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างเป็นแก้วนะคะรหัสสัญลักษณ์เอ๊ะรหัสสัญลักษณ์มันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะรู้กันว่ารหัสสัญลักษณ์นะคะมันเป็นลักษณะอย่างไรนั่นเองนะคะลำดับต่อไปนะคะโจทย์ของคุณครูที่จะให้นักเรียนเรียงแก้วแบบไหนนะคะ แล้วก็กระดาษเปล่านะคะหรือตารางที่เราสามารถเขียนรหัสนะคะคำสั่งนั้นลงไปได้นะคะว่านักเรียนใช้คำสั่งอะไรบ้างในการที่ทำให้แก้วนั้นนะคะเดินไปตามจุดหรือไปเรียงตรงจุดที่เราต้องการนะคะและที่สำคัญเลยเราจะไม่มีไม่ได้เลยปากกาหรือดินสอนะคะหรือไม่นักเรียนอยากใช้สีก็ได้ค่ะ นะคะ สำหรับตรงนี้รหัสโค้ดนะคะหรือรหัสคำสั่งนั่นเองนะคะรหัสคำสั่งมีความสำคัญอย่างไรนะคะเพราะการที่เราจะไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรมนั้นนะคะมันจะเป็นในเรื่องของโค้ดถ้าเราไม่รู้จักรหัสคำสั่งนะคะหรือการ ขั้นตอนการสั่งงานว่าจะต้องไปอย่างไรนั้นนะคะนักเรียนจะไม่สามารถที่ไปเขียนโค้ดในโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ได้นะคะเรามาดูรหัสตัวแรกรหัสตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างที่คุณครูกำหนดไว้นะคะนักเรียนสามารถกำหนดเป็นตัวอักษรอื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องมาเป็น X O L R U D หรือ T ที่คุณครูกำหนดให้นะคะนักเรียนบอกมันจำยากเป็นกอไก่ขอไข่อะไรอย่างนี้ได้ไหมเป็นอะไรก็ได้ค่ะแต่ให้นักเรียนจำได้ว่ามันคืออะไรนะคะหรือถ้าที่เราเห็นง่ายๆนะคะนักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์ในเรื่องของลูกศร เราใช้ลูกศรก็ได้นะคะในการทำงานนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาเราเขียนลงตารางเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ลูกศรนะคะแต่คุณครูกำหนดคำสั่งมาเป็นสัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษนะคะตัว X เรากำหนดให้เป็นการหยิบแก้วนะคะหยิบแก้วขึ้นมาเราจะใส่ตารางไปว่า เป็นตัว X นะคะถ้าเราต้องการปล่อยแก้ว ให้มันตั้งลงนะคะเราต้องการปล่อยแก้วให้มันวางลงนะคะเราก็กดไปที่ O หรือเราเขียนไปที่ O นะคะเป็นการปล่อยแก้วนะคะตัว L นะคะตัว L เนี่ยเป็นการเลื่อนไปทางซ้าย จุดสำคัญของการเลื่อนแก้วเราจะเลื่อนได้ทีละครึ่งแก้วเท่านั้นนะคะไม่ว่าทั้งไปแล้วก็ทั้งกลับนะคะเราจะใช้คำสั่งไปทีละครึ่งแก้วหนึ่งสัญลักษณ์คือครึ่งแก้วนะคะตัว R นะคะตัว R เป็นการเลื่อนไปทางขวานะคะ เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนเลื่อนไปครึ่งแก้วเหมือนกันนะคะตัว U ตัว U เป็นการขึ้นไปข้างบนหนึ่งชั้นนะคะอย่างเราจะต่อแก้วไปสองชั้นสามชั้นเนี่ยนะคะเราต้องใช้ตัว U ในการขึ้น ขึ้นเป็นชั้นที่สองชั้นที่สามหรือชั้นที่สี่ ห้า หกแล้วแต่ว่าเราจะต่อแก้วกี่ชั้นนะคะเช่นเดียวกันตัว D นะคะเป็นคำสั่งสัญลักษณ์คือลงมานะคะลงมาก็ หนึ่งครั้งก็ลงมาหนึ่งชั้นหนึ่งครั้งก็ลงมาหนึ่งชั้นและสำหรับตัว T นะคะสัญลักษณ์ตัว T ก็คือการ ทำ วนไปทางขวาเก้าสิบองศานะคะคือหมุนวนนั่นเองนะคะคือต้องการเราเราต้องการกลับแก้วตั้งขึ้น หรือคว่ำแก้วลงนะคะเราก็จะใช้สัญลักษณ์วนเก้าสิบองศาคือตัว T ตัวนี้นะคะนักเรียนต่อไป เรารู้จักกันแล้วว่ารหัสคำสั่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะสัญลักษณ์ที่เราใช้บ่อยๆเลยก็มีลูกศรซ้ายขวาบนล่างนะคะแล้วก็ หมุนนะคะบนล่างแล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวานะคะ อันนี้นักเรียนต้องจำให้แม่นนะคะเพราะมันมีประโยชน์ในการที่เราใช้เรียงแก้วเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เรามาดูวิธีการออกคำสั่งนะคะนักเรียนว่าวิธีการออกคำสั่งของเราเนี่ย เราจะออกคำสั่งแบบไหนคุณครูก็จะสั่งหรือนักเรียนไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยนักเรียนก็บอกอ่ะเธอหยิบแก้วขึ้นมานะคะทุกครั้งที่เราจะเดินแก้วเราต้องมีการหยิบแก้วทุกครั้งหยิบแก้วคุณครูบอกแล้วว่าเราใช้อะไรคะ x ใช่ไหมนะคะเราใช้ x x จะต้องเป็นตัวเริ่ม ของการเขียนโปรแกรมทั้งหมด นะคะ เมื่อเราหยิบแก้วแล้วนะคะเราก็จะสั่งให้เขาเลื่อนไป นะคะเราจะใช้แขนของเราเป็นแขนกลนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเรามีเพื่อนเราก็สั่งให้เพื่อนเนี่ย ทำการหยิบนะคะหยิบขึ้นมาเธอหยิบขึ้นมาแล้วเราก็สั่งว่าคุณเดินไป ทางซ้ายหนึ่งครั้ง นะคะเราจะเขียนโปรแกรมที่เป็นลูกศรหรือใช้ตัวอักษรที่คุณครูกำหนดนะคะใส่ลงในช่องตารางนะคะหรือกระดาษเปล่านะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะเขียนแก้วไปทางไหนแก้วจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของโจทย์ที่คุณครูกำหนดหรือเปล่านะคะหรือที่เรากำหนดให้เพื่อนไหมนะคะเราไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้คำสั่งแบบไหน นักเรียนเห็นแก้วไหมคะคุณครูวางเรียงกันไว้นะคะทั้งหมดเนี่ย ห้าใบ นะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าใบใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซ้อนกันนะคะแล้วคุณครูก็จะเริ่มหยิบใบที่หนึ่ง นะคะเมื่อเราเริ่มหยิบแก้วนักเรียนสังเกตตัว x มาใช่ไหมคะตัว x มาเสร็จแล้วครูจะต้องเดินนะคะเดินเดินไปทางใดตัว r ไปทางไหนคะ โอ้เก่งมากค่ะนักเรียนตอบได้ว่าตัว r คือการเดินไปทางขวานั่นเองนะคะเดินไปกี่ครั้งคะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและ หก อาร์ นะคะพอ หก อาร์ ปุ๊บ เป็นยังไง ตัว O มาเลยค่ะคือเราจะต้องปล่อยแก้วลงไปใช่ไหมคะอ่าพอปล่อยแก้วแล้วทุกครั้งที่เราเดินหน้าเราต้องมีการถอยหลังกลับมาหยิบแก้วที่เหลือเพื่อจะไปเรียงนะคะนักเรียนการถอยหลังกลับ เราใช้อะไรคะ L ใช่ไหมนะคะเพื่อเดินย้อนกลับทางซ้ายเราเดินไปด้านหน้า หก อาร์ เราก็ต้องเดินกลับ หก แอล นะคะเพื่อที่จะไปหยิบแก้วใบที่สองมานะเรามาดูนะคะตัวอย่าง อ่ะ ใบที่หนึ่งเดินไปแล้วเห็นไหมคะ ครูใช้คำสั่งเนี่ย x หก วงเล็บ r นักเรียนอาจจะงงเฮ้ยคุณครูเมื่อกี้บอก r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  ครู ย่นระยะเป็นรหัสลับค่ะนักเรียนว่าทำไมคะหกตัวนี้หมายถึงเดิน R ในวงเล็บไปหกครั้งนะคะแล้วก็เดิน L กลับมาหกครั้งนะคะตรงนี้เข้าใจไหมเอ่ย ค่ะนะคะแก้วใบที่สองมาแล้วค่ะ ครูย้อนกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วครูก็มาหยิบแก้วใบที่สองหยิบแก้วอะไรคะนักเรียน X เก่งมากค่ะแล้วเราก็เดินไปที่ตำแหน่ง ข้างๆใช่ไหมคะข้างๆนะคะข้างๆกับหนึ่งนักเรียนจะเดินไปกี่ R ดี นะคะในเมื่อคุณครูบอกว่าการเดินแต่ละครั้งมันเดินได้แค่ครึ่งเดียวของแก้ว นะคะเราจะเดินไปเท่ากับสี่ครั้งนะคะคุณครูก็เลยใช้สัญลักษณ์ x สี่ วงเล็บ r ค่ะ นะคะหลังจากนั้นเมื่อเรานำแก้วไปวางเราก็ต้องใช้ O นะคะเพื่อปล่อยแก้วลงที่ตำแหน่งที่เราต้องการใช่ไหมคะ ค่ะแล้วเราก็มาเดินย้อนกลับเพื่อจะไปหยิบแก้วใบที่เท่าไหร่คะ สามใช่ไหมนะคะเพื่อเราจะไปหยิบแก้วใบที่สามนะคะ ย้อนกลับมายังไงดีคะนักเรียนเราเดินหน้าไปสี่เราก็กลับมาอีกสี่นะคะเดินหน้าไปสี่กลับมาสี่แล้วเรายังเหลือแก้วอีกกี่ใบคุณครูบอกแล้วว่าเรามีมาทั้งหมดกี่ใบคะห้าใบนะคะโดยที่ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามจะเรียงกันเป็นฐานด้านล่างนะคะแล้วใบที่สี่กับใบที่ห้าจะขึ้นไปด้านบนถ้าขึ้นไปด้านบนนักเรียนจะทำอย่างไร ครูบอกแล้วว่าเราใช้อะไรนะคะที่เลื่อนขึ้นข้างบน U ใช่ไหมคะเราใช้ U เลื่อนนะ พอ U เลื่อนไปแล้วเนี่ยนักเรียนคะเราก็ทำไมคะจะได้ในรูปแบบที่เป็นเรียง หนึ่ง สอง สาม เป็นฐานสี่และห้าเรียงอยู่ด้านบนนะคะนักเรียนลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่า แก้วใบที่สามแก้วใบที่สี่และแก้วใบที่ห้าจะมีคำสั่งอย่างไร นะคะ นี่คือกระดานของเรานะคะในการเรียง นะคะนักเรียนลองทำดูนะคะจุดเริ่มต้นคือวงกลมแรก เราเดินไปได้หนึ่งครั้งคือครึ่งหนึ่งนะคะก็เดินไปตามเส้นที่คุณครูแบ่งไว้ นะคะหรือนักเรียนก็วาดเส้นแบบนี้ลงไปในขณะที่เราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะเราก็ทำไมคะสามารถวาดวงกลมวาดสี่เหลี่ยมได้ไหมครับครูได้ค่ะ สามเหลี่ยมได้ไหมคะได้ค่ะได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่นักเรียนจะออกแบบมาจะวาดเป็นตัวการ์ตูนสวยๆก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่านักเรียนจะออกแบบกระดานของนักเรียนเป็นอย่างไรแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่านักเรียนสามารถเดินได้ด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาสาธิตให้นักเรียนดูว่าวิธีการเดินแก้วนะคะ จาก ข้อที่คุณครูแนะนำนักเรียนไปเมื่อกี้นี้ที่เหลือแก้วใบที่สามใบที่สี่และใบที่ห้านะคะเราจะมีกระบวนการอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแก้วใบที่สามใบที่สี่และใบที่ห้านักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยมีตารางใช่ไหมคะเรามีตารางในการ ลงบันทึกกิจกรรมนะคะว่าเราเนี่ยใช้รหัสโค้ดหรือรหัสสัญลักษณ์อะไรในการเขียนเพื่อที่จะให้แก้วใบที่สามแก้วใบที่สี่และแก้วใบที่ห้าไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณครูต้องการ จากตารางนะคะนักเรียน โจทย์ของคุณครูคือแก้วใบที่สาม แก้วใบที่สี่และแก้วใบที่ห้า คุณครูจะให้เวลานักเรียนเขียน สัญลักษณ์คำสั่ง นะคะประมาณแก้วละหนึ่งนาทีแล้วกันนะคะแก้วละหนึ่งนาทีทั้งหมดสามนาทีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนเตรียมตัวได้หรือยังคะ พร้อมนะคะเราเริ่มจับเวลาเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหมดเวลาแล้ว เขียนได้กันหรือเปล่าว่าแก้วใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สาม สี่และห้าที่คุณครูให้นักเรียนเขียนสาม สี่ ห้านะคะนักเรียนเขียนได้หรือเปล่าคะเรามาดูกันว่านักเรียนจะเขียนตรงกับที่คุณครูเขียนไหมนะคะแล้วเราจะลองทดสอบนะคะว่าที่เราเขียนเนี่ย เรา ใช้งานให้แก้วไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเลยนะคะนักเรียนหลังจากที่คุณครูโชว์ตารางการเขียนให้กับนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะคนไหนที่เขียนไม่เหมือนคนไหนที่เขียนเหมือนตอนนี้นะคะเราลองใช้ตารางที่เราเขียนเดินแก้วอย่างที่เราเขียนกันค่ะเราจะเริ่มต้นที่แก้วใบที่สามนะคะเพราะว่าหนึ่งและสองเนี่ยคุณครูทำไมคะเดินให้นักเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มที่แก้วใบที่สามกันเลยค่ะเราเริ่มจากอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะเราเริ่มจากการหยิบแก้วขึ้นมานะคะ หยิบแก้วขึ้นมาแล้วเราต้องทำไมคะ เดินไปทางขวานะคะหนึ่ง สองเพื่อให้อยู่ในตำแหน่ง ที่เราต้องการนะคะแก้วใบที่สามเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยแก้วลงไป โดยการใช้อะไรคะตัว O นั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องเดินกลับมาเดินไปสองเดินกลับสองค่ะนักเรียนหนึ่งและสองเพื่อที่จะมาหยิบแก้วใบที่ สี่นะคะ แก้วใบที่สี่นะคะเราจะใช้อย่างไรบ้าง เราก็ต้องเริ่มที่ x ใช่ไหมคะนักเรียนเริ่มเลยค่ะ x คือหยิบแก้วเสร็จแล้วนะคะประเด็นคือเราจะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนหนึ่งช่องเราใช้อะไรคะใช้ U ค่ะนะคะใช้ U U ขึ้นมาเสร็จแล้วเราต้องเดินไปทางไหนคะนักเรียนคะเดินไปทางขวาเท่าไหร่คะเราต้องลองเทสดูนะคะว่าเท่าไหร่หนึ่ง สอง สองคือจะพอดีกับแก้วนะคะสาม สี่และ ห้าค่ะได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมคะเราก็กลับไปหยิบแก้วใบที่ห้าครูบอกแล้วว่าอ๋อเราจะขอโทษค่ะคุณครูจะต้องปล่อยแก้วใบนั้นก่อนมิฉะนั้นมือของ robot ของคุณครูจะติดอยู่กับแก้วนั่นเองนะคะไม่ได้เลยเราต้องปล่อยแก้วโดยการใช้คำสั่ง O ค่ะแล้วเราก็เดินกลับโดยใช้ L เมื่อกี้ อาร์ ห้า L ก็ต้องห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะคะ เพื่อที่จะกลับมาหยิบแก้วใบที่ห้าค่ะ สำหรับแก้วใบที่ห้าเช่นเดิม เราจะต้องใช้คำสั่งอะไรก่อนเลยอันดับหนึ่ง x ใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้ robot ของเราเนี่ยหยิบแก้วนะอ่ะ x ค่ะ เสร็จแล้วเจ้า robot จะต้องกระโดดขึ้นไปหนึ่งช่องใช่ไหมคะเราใช้อะไรเอ่ย U นะคะ U เสร็จแล้วเราก็เริ่มเดินค่ะไปทางขวาหนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้งจะอยู่พอดีกับแก้วนะคะและครั้งที่สามนะคะก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการเห็นไหมคะนักเรียน เสร็จแล้วปล่อยแก้วโดยใช้คำสั่ง O ค่ะ นะคะแล้วเราก็เดินย้อนกลับมากี่ครั้งคะสามครั้งนะคะโดยใช้คำสั่ง L นะคะ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม กลับมานะคะนักเรียนสังเกต เห็นไหมคะว่าแก้วไปอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับโจทย์ที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำแล้วนะคะ ของใครไม่ตรงมีไหม ของใครไม่ตรงนะคะแปลว่านักเรียนคิดแหวกแนวไปอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ผิดแต่ว่าแก้วอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ คุณครูให้นักเรียนอยู่หรือคุณครูให้แก้วใบนั้นไปอยู่ที่ตำแหน่งที่คุณครูต้องการนะคะการเดินบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องเดินแบบที่คุณครู ให้นักเรียนเดินแบบนี้ก็ได้นักเรียนอยากเดินอ้อมอ่ะ ก็ได้ค่ะแต่โจทย์มันก็จะทำไมคะมันก็จะยาวมากขึ้นในชุดคำสั่งนะคะการที่เราใช้อันปลั๊กในการเดินแบบนี้นะคะหรือใช้ชุดคำสั่งในการเดินแบบนี้นะคะเราจะมีในเรื่องของการวางแผนการคิดหรือการคิดอย่างเป็นระบบนั่นเองว่าเราจะต้องใช้กระบวนการแบบไหนที่จะทำให้โจทย์ของเรานะคะสำเร็จแล้วก็ได้อย่างที่คุณครูต้องการคำตอบนั้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมนะคะนักเรียนเรียงแก้วได้ถูกหรือเปล่านะคะแล้วได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีการบ้านฝากให้กับนักเรียนนะคะไปทำนะคะแล้วให้นักเรียนนะคะเขียนใส่ตารางส่งให้กับคุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะการบ้านของคุณครูนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ย เรียงแก้วทั้งหมดห้าใบนะคะจะเรียงแบบหงายหรือแบบคว่ำขึ้นอยู่กับนักเรียนจะเขียนโจทย์ของนักเรียนมาเลยค่ะแล้วก็เขียนวิธีการนะคะในการใช้สัญลักษณ์คำสั่งนะคะว่านักเรียนใช้สัญลักษณ์คำสั่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ส่งที่คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะต้องรบกวนฝากผู้ปกครองด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะให้นักเรียนทำด้วยความเรียบร้อยนะคะและ ไม่ขีดเขียนอะไรลงในกระดาษให้เลอะเทอะนะคะเพื่อที่เราจะได้ผลงานของนักเรียนที่มีความสวยงามและมีคุณภาพค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะนักเรียนประโยชน์ ที่เราได้จากการเรียนนะคะหรือการเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะหรือ coding ที่เรารู้จักนั่นเองนะคะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะเราได้ประโยชน์จากเขาคือหนึ่งเราสามารถคิดวางแผนนะคะสองเรามีขั้นตอนในการใช้นะคะการคิดของเราอย่างเป็นระบบเป็นกระบวนการนั่นเองนะคะสามเราสามารถมีทักษะในการใช้คำสั่งสัญลักษณ์นะคะและสุดท้ายเลยค่ะสี่จะเป็นการต่อยอดให้นักเรียนนะคะได้นำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมจริงๆเวลาเราใช้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ขอบคุณนักเรียนนะคะสำหรับ การเรียนในกิจกรรมวันนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าคุณครูต้อง อุบไว้ก่อนว่าเราจะเรียนในเรื่องของอะไรนะคะติดตามและคอยรับชมกันต่อไปนะคะ